โอ้ ทันใจ ทันใจ เตาไฟฟ้า กระทะไฟฟ้า หมูกระทะไฟฟ้าทันใจมากพี่น้อง เพิ่มงาอีกเด้ พวกข่อยมักกินงา มันหอม คุณ อื้อ ยั่วยั่ว นี่แหละพี่น้อง ชีวิตคนบ้านนอก เลิกงานแล้วอยากกินหมูกระทะก็ต้องขับรถเข้าไปในเมืองไปซื้อหมูกระทะมากินเด้อพี่น้องเอ๋ย ชีวิตคนบ้านนอก <laughs> นี่ ฮอดบ้านฮอดซองแล้วพี่น้อง ขับรถไปซื้อหมูกระทะเป็นชุดมากิน ซื้อสองชุดจัมโบ้ อยากกินมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้อดบ่ได้ เลิกงานเสร็จขับรถไปกินนี่แหละ ชีวิตคนบ้านนอกเนาะ อยู่บ้านนอกมันบ่ได้มีร้านหมูกระทะหมูกระเทอเด้ ต้องขับไปในเมืองในตัวอำเภอเด้พี่น้อง อยากกินพี่น้อง อยากกินมาหลายมื้อแล้ว อยากกินมาหลายวันแล้ว น้ำจิ้มคือรสเด็ดมาก ร้านมุกดาหมูกระทะ อำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ ซื้อมากินบ้าน กับครอบครัว